โอ้ยโอ้ย <laughs> โอ้ยลูกรัก โอ้ยไหนดูดิดูหน้าลูกหน่อยดิโอ้ย <laughs> ลูกรักอันนั้นนะ มองอะไรจะเอารางวัลนะไม่มีหรอก ไม่มีหรอก รางวัลไม่มี อ่ะจำมาดิ เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจิ๋วเดี๋ยวก่อน จิ๋วจะแม่ปล่อยอ่ะแม่ปล่อย จิ๋วอิจฉาแล้วจิ๋วอิจฉาแล้ว โอ้เอาไปเอาขนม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  เอาขนมเอาขนมเอาขนมขนมเอามา รอตรงนี้ก่อน มาเข้ามาไอจิ๋วไม่กระโดดลูกไม่กระโดดมารอ รอเอารอรอก่อน รอ คอยถ้ารักป๋าช้าๆนะ พาเพลินช้าๆอาจิ๋วอะลูกช้าๆลูกเออจิ๋วเก่งจิ๋วกินช้า อ้าว เออ อ่ะ โอเค โอเคโอเค เออ ซ่าทำไมทำอย่างนั้น ทำอะไรน้องดูที่เนี่ยอันนี้โมโหน้องจนขนฟูหมดเลยเห็นปะเนี่ย
น้องกัดอ่ะแล้วแม่ก็ตีน้องตีด้วย
อ้าวก็ป๊าบอกให้ตีอ่ะ แม่ไม่เห็นต้นสายปลายเหตุว่าใครริเริ่มใครเริ่มก่อน โดนแม่ตีเลยอึ้งอึ้งอึ้งกิมกี่ไปเลยไม่มีหรอกขนมปลอบใจอะไรงดทุกสิ่ง ไอ้นี่ก็โดนแม่ไม่ได้ตีแค่ตัวเดียวนะคะนั่น ตีทั้งคู่ เดี๋ยวเหอะ ไม่ต้องมาทำหน้าแสลนดูดิดูไม่ต้องมาจุ๊บแม่หันษา เออนั่งไปเลยนิ่งๆไปเลยสงบเลยสงบสติอารมณ์ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ไม่ใช่เดี๋ยวโดนไปแล้วอึ้งเลย จ่อยแดก เฮ้อ
พาหรรษามา วารีบำบัดนะคะทุกคน <laughs> ก็มาตัวเดียวเนาะรอบนี้พาเพลินไม่ได้มาด้วยเพราะว่าเพิ่งฉีดวัคซีนกับลุงหมอมายังไม่ครบ7วันก็เลยต้องฉายเดี่ยวนะคะ แม่โอก็ให้ทางสระช่วยในการบริหารขาหรรษาครั้งนี้นะคะ
เก่งมาก
ก็คือให้พี่เลี้ยงอ่ะช่วยเดินล่ออยู่ข้างบนสระเห็นไหมคะ ไม่ลงน้ำกับน้อง แล้วพอน้องจะขึ้นก็ต้องจับ น้องหรรษาเนี่ยเด้งกลับมา เห็นปะ <laughs> ให้ลงสระเหมือนเดิมค่ะ เพราะคุณหมอห้ามโดดก่อนเนาะมันกระทบกระเทือนกับเรื่องข้อสะโพกที่มีปัญหาค่ะ คือคุณหมอบอกว่าโดดได้นะคะ โดดครั้งสองครั้ง แต่ไม่ใช่โดดแบบปกติที่หรรษาชอบโดด คือเอะอะตุ้มเอะอะตุ้มแบบนั้นไม่ได้ค่ะ นานๆโดดทีได้
คอยมองพี่โบตลอดเลย ไม่ลงเหรอลงมาสิลูกค่อยๆลงมา เป็นสาวแล้วอุ้มไม่ไหวแล้ว อ่ะค่อยๆ test อ่ะตามโหแม่ต้องก้มตัวตามเว้ย อ่ะไม่ต้องข้ามไปนอกร้านป้านะอ่ะพี่เพลินรอน้องฉี่แล้วฉี่ในร้านด้วย ป้าเร็ว
ออกไปนู่น
ไปเอาอันนี้มา ไป
ไป
มา ดูเดินไปนอนเลย ไป เอานี่ เอาไปถุงหนึ่งไปนี่เอาถือไปให้พี่เพลินถุงหนึ่งถือไปพี่เพลินถุงหนึ่งอ่ะ ไปหาพี่เพลินลูกไปเอาไปให้พี่เพลินข้างบน ยังทำไม่เป็น เอา โหแล้วหนูไม่มีเอาขนมไปให้พี่เพลินเหรอเอาขนมไปฝากพี่เพลินแล้วบอกหนูเอาขนมมาฝากไปพี่เพลินรออยู่ข้างบนพาเพลินวัคซีนยังไม่ครบฉีดมายังไม่ถึง7 วันไงเลยไม่ได้ไปว่ายน้ำกับน้อง ถือให้พี่เพลินเขาเลยพี่เพลินเขาได้ดีใจ อ่ะเอาขนมมาให้เนี่ยพาเพลินเนี่ยน้องถือขนมมาอ่ะ นี่พาเพลินเอ้าน้องถือมาฝากอ่ะ แล้วก็แย่งพี่ไอจิ๋วแม่เช็ดเท้าก่อน อ่ะนั่งลงคอย หันษานั่งหันษานั่งหันษานั่ง นั่งคอยคอยทั้งคู่หันษานั่งลงดูสิ อ่ะ อ้าวไป แค่นั้นแหละโอเค โอ๊ยตีนยังไม่ได้เช็ดยังไม่ได้เช็ดตีนเลยหยุดหยุดหยุด ทรงพลังขึ้นมาเลย
ไม่มีตุ๊กตาไม่มีตุ๊กตา
หยุดเลยหยุดหยุด
หยุดหยุดหยุด หยุด
หยุดให้แม่เช็ดตัวก่อนเดี๋ยวพาเพลินขึ้นเหยียบที่นอนแม่อีก นั่นน่ะรอยส้งติงอ่ะ3 ติงอยู่บนนั้นอ่ะดำปีเลย ลงดีๆนั่งลงดีๆยังไม่ได้แปรงขนเลยนะเนี่ยอ่ะนั่งลงหันษาล่ะสวัสดีแม่ยัง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อีกข้างหนึ่งวันนี้ไปว่ายน้ำมาล้าขาอีกข้างหนึ่งยกสองขาไม่ได้ อ่ะ ไปเลยเชิญเสร็จแล้ว เอาตุ๊กตามาเร็วป้าตามแล้วเร็วเอาตุ๊กตามา ป่ะนี่ เอาตุ๊กตามาตัวหนึ่ง ตัวไหนก็ได้หยิบมาสิคะแม่รอ ไป ไป ไปเลย ไป ไปเลยลงไปเลยลงไปเลย ไปเลย เร็ว เร็ว ป้าขึ้นบ้านแล้วไป ไปน่ะน่ะ ไม่มีไป ไม่เชื่ออีกวะแม่ไปเอาน้องอีก อ่ะไปจิ๋วหลิว อ้าว ไปจิ๋วหลิว เชิญ เดี๋ยวจิ๋วหลิวรอแป๊บหนึ่ง ไป ไปเร็วหันษาไปฉี่ มา พาเพลินไม่ต้องไปพาเพลินไปแล้วไงหันษาไปฉี่มาหันษามาแล้วพารอพี่เพลินไม่ต้อง ไป ค่อยๆลง เก่ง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  นู่นป้าอยู่นู่นไงลูก ไปฉี่
ฉี่ก่อน
ฉี่ก่อนเลย
ฉี่ก่อนเลยทำไมไม่ดู
ไปเข้าบ้านพี่เพลินรออยู่ เนี่ยใจจะขาดแล้วพี่เพลินอ่ะน่ะทิ้งเชือก ดูมันเดี๋ยวนี้มันชักเหมือนพาเพลินแล้วค่ะต้องเข้ามาเช็คคลังเช็คถุงอาหารน่ะเอาถุงเอาชี่ไป อ่ะ ไปแม่ไปแล้วนะ
ไปขึ้นบ้านป่ะ
เร็วๆแม่ไปแล้วนะ ไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วคนเก่ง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 อ่ะไปขึ้นบ้าน ไปสิ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ให้นอนข้างนอกเลยไปสิเขาจะไปล้างพื้น น่ะ ไปเลยต้องให้เขามาส่งถึงขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห ไปเลย ไม่ปีนนะหันษา
นั่งดูดีๆ
นั่งดูดีๆเมื่อกี้มันเห่าแม่โอถ่ายไม่ทัน
นั่งลง
มานี่เลย
นั่งลงคอย
เป็นอะไร มานอนดูดีๆ เห่าซะตกใจเลย ดูนั่นนั่น <laughs> ละเมอหรืออะไร ยังไม่นั่นอีกยังไม่พ้น หนีไปแล้ว พี่ไซเขาหนีไปแล้ว มา เส้นสั้น ไม่หลับไม่นอนเนี่ยจะ5 ทุ่มอยู่แล้ว โอเคนะ ไม่เห่าแล้วนะดึกดื่นแล้ว รู้ป่ะนอนเนี่ยพี่เพิร์นเขาอันนั้นเอาอีก ไม่ต้องเห่าแล้วนี่มือแม่เนี่ยจะเอาอะไร เนี่ยจะเอาอะไร มันเห่าอีกเดี๋ยวมันเห่าอีก นั่น หนังเขาทำอะไรกัน เห็นหรือเปล่า เห็นพี่เก้นบ้างในทีวีอ่ะ เห็นป่ะ ใช่พี่เก้นป่ะ อะค่ะเห็นป่ะมันเป็นหมาไซบีเรียนเนี่ย เขาทำอะไรพี่เขาทำอะไร เออพี่เขาทำอะไรวะ เออ เนี่ย เห็นเปล่า นั่นน่ะ พี่เขาทำอะไร เออ นั่งดูเลยไว้ทีนี้ ดูเว้ยนั่งดูไม่ลุกเลยด้วยอย่าไปหอนนะอ่านั่นน่ะเช้าแล้ว เออเนี่ยมันทำเหมือนผันสาทำแม่เลยเห็นไหม เออ ดูดิพอผันสาแบบ เออเว้ย อ่ะแม่ไม่สนใจแล้วสาดูไปนะ จะดูให้จบเลยเหรอ ฮะ จะดูให้จบเลยเหรอ เห็นเปล่า สนุกกันใหญ่เลย เออ เออ พี่เพลิร์นไม่สนใจหรอกพี่เพลิร์นนอนอ่ะน้องดูทีวีอยู่น่ะ เออเว้ยหาซะ <laughs> ไม่ยอมลุกเลยเว้ย